สวัสดีค่ะ มาเข้าสู่ช่วงถามมาตอบไปกับพี่อุ้ยกันดีกว่านะคะ วันนี้ผู้จะมาตอบคำถามจากใต้คลิปเนาะเป็นคำถามจากคุณ SPG Channel นะคะ สอบถามเข้ามาว่า ตอนเลือกตำแหน่งงานที่ลงสมัครสามารถลงสมัครหลาย ๆ อันได้ไหมครับ โอเค คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ เรามาทำความเข้าใจแบบนี้นะคะว่า ตอนเราสมัครหรือว่าตอนสอบอะคือเขาจะสอบรวม คือสอบเป็นภาพรวม คือสอบจัดสอบวันเดียวกัน ถ้าเป็นในส่วนของกองทัพอากาศเนี้ย ปกติแล้วเขาจะสอบวันที่ 6 เมษายนของทุกปีเนาะ นอกจากกรณีที่แบบ มีเหตุให้ต้องเลื่อนอย่างโควิดของปีที่แล้วอาจจะมีการเลื่อนสอบเนาะ ก็ เวลาสอบทุกตำแหน่งเขาจะสอบวันเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นการสมัครหรือว่าการเลือกตำแหน่งอะ เราสามารถเลือกได้แค่1ตำแหน่งนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า วันที่เราจัดสอบอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนสอบอะเขาสอบพร้อมกัน ถ้าเราจะสมัครหลายๆตำแหน่งอะ เราจะไม่สามารถแยกร่างไปสอบได้ทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ตอนสมัครสามารถสมัครได้แค่1ตำแหน่งนะคะ เลือกตำแหน่งที่คุณวุฒิเราตรง แล้วก็ เราสนใจ เราคุณสมบัติเราผ่านเนาะ ก็เลือกสมัครตำแหน่งนั้นได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ได้คำตอบกันแล้วนะคะ วันนี้พูดไปแล้วค่ะ